With the Reds and the Krauts knocking seven shades of shit out of each other back at Museum Island,
โอ้ Operation อะไรอะ
I bought myself some time. I headed for Opernplatz, where Schweiger was being held.
อ๋อ โอเปร่า พลัส ในขณะที่ฝ่าย แดงและฝ่าย
I'd been sent to kill him,
เยอรมันกำลังต่อสู้กันอย่างดุ เดือด
and now I was trying to save his ass.
อยู่ที่เกาะมิวเซียม ผมเลยมีเวลาเหลือเฟือ
Funny how some days turn out.
ผมมุ่งหน้าไปยังจัตุรัส โอเปิลพาร์คซึ่งเป็นสถานที่ที่ชไวเกอร์ถูกคุมตัวอยู่ ผมถูกส่งมาเพื่อฆ่าเขา แต่อันนี้จะ ผมดันไปช่วยชีวิตเขาซะงั้น <laughs> เป็นเรื่องที่ตลกมากเลย ช่างมัน ใช่ไหม จะช่วยศัตรูบ้างก็ไม่เป็นไร โมซิน คา98เอาปืนนี้บ้างนะกัน เล่นมาให้มันซ้ำนะ อ่ะ เอาปืนนี้ จะได้ไม่ดูซ้ำๆนะครับ หนึ่ง สอง อ๋อ จะมาร์ค ยื้อ ไปอีกหนึ่ง <laughs> เฮ้ย เกือบไปละ มีอีกป่าวะ อ่าฮะ เปิดดูโน้ตเฉยๆ ไม่มีอะไรครับ นี่ ไปทางนี้ ถ้ามันไปทางนี้คือแบบเราจะ alert นะ เอ้ย เดี๋ยว โอเค อันนี้มี3นะ ทอง10เหมือนเดิม ขวดไวน์จะน้อยนะครับ อันนี้จริงผมจะบู๊เข้าไปเลยก็ได้นะ นี่ หนึ่ง โอเคเข้ามาในอาคารละ อันนี้ต้องเบาละ นี่ไง บอกแล้ว เออ <laughs> นี่ไง หนึ่งที่ หนึ่ง ไปก่อนเพื่อนเลย มีตัวอยู่ข้างบนนะ ล่วงคาตา <laughs> เฮ้ย ไปทางนี้ดีกว่า เออ เออ เอ้ย เก็บศพก่อนเดี๋ยวเพื่อมีตัวเดินมา ไว้นี่แหละ ไป ข้างบนเก็บของก่อน ไม่ค่อยอยากดังเท่าไหร่ นั่นไงเจอแล้ว ผมลืมเก็บเยอะเลยนะเนี่ย มาร์ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไป ต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะ ฝั่งนี้จะมีคนบ้างไม่รู้ หนึ่งสอง โอเคไม่มี มาร์คให้ชัวร์นะครับ อือฮึ เป็นตรงนู้นตัวหนึ่ง <laughs> โอเค จะมีอีกไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย ไม่มีมุม ไม่ได้ ไปดีกว่า เสียเวลาครับ ข้ามไปบ้างแล้วกันนะ อ้าวนึกว่าคน โอเค เฮ้ย เกือบไป ไอ้บ้านี่ เข้าตากรรมการ มีคนยิงว่าอู้ แลกกันคนละนัด เข้าตากรรมการอีกดอก เอา มาว่ะ โอ้ เป็นเป้านิ่งไม่ดีอู้ มีอีกนะ มี นี่ไง นี่ แลกกันในน้อง หนึ่ง ไป เคลียร์ <laughs> มาทางนี้ มาทางพี่ มาทางพี่ ตามข่อยมา นี่นี่นี่ แล้วก็ตรงนี้ วางแอบอยู่ในหลืบเลยอู้ แล้วก็ตรงนู้น ข้างๆรถ ไม่ข้างๆรถ วางบนรถ ไป ที่ต่อไป ผมแคปไว้นะ ก็เลยต้องมอง เปิดดูทางโทรศัพท์นะครับ ไป ปักทิปไม้ไว้ก่อนเลย ไม่ได้ ไม่ได้ ตรงนี้แล้วกัน เอ้ย อู้ ไอ้บ้านี่ <laughs> คนเรา ตรงนี้ ตรงนี้ ไป อะไรฝั่งนี้ หน้าประตู โอเค เดี๋ยวเผื่อตรงนี้ไว้หน่อย โอเค มัว แชป เก็บ เอ๊ะ ผมเผื่อตรงนี้ไว้หน่อยแล้วกัน ไปทางนี้ อย่าเพิ่งไปตรงนู้นนะ นี่มันอยู่ตรงนี้ นะครบเหลือทองก้อนหนึ่ง เอ้า What the hell โอ้ตายละ โอเคเดี๋ยวผมไปไล่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาตัดมาตรงนี้นะเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับผมโอเค ตัดมานี่เลยไป เข้า cutscene กันดีกว่าครับผม กำลังจะโดนเลย
Auf die Knie.
ภูเขาลง
Mach es schnell.
รีบทำให้มันจบซะ
Mach ich doch immer.
ได้อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องห่วงผมเสิร์ฟให้พี่เลยล่ะ เข้าตากรรมการ อู้ ไอ้บ้านี่ <laughs> โดนยิงเฉย เสียเวลา <laughs> สองระยะไกลบอกเลย มีอีกไหม Come on เปลี่ยน ย้ายตำแหน่งครับ โผล่มาไหม เรียบร้อย บานาบูนบานาบูน เอ้า <laughs> เอ้าอยู่ไหนวะนะ โอ้ เขาไม่รอดอยู่แล้วนะตามคัตซีนสไนชาร์ป บอกเลย ไปทางนี้ เรียบร้อย มาแล้ว ฝั่งนี้ไม่มี โอเค ไปรับเขาข้างล่างครับผม บะบะบะบู มาละ นี่
You're hit. Let me take a look.
โดนยิงเหรอ
No time.
ไม่มีเวลาแล้ว
The rats are coming.
เออ
You hold them off. I'll be fine.
เออ
But I need information.
Hold them off. If you don't, we're both dead.
เออ อย่าเถียงเนี่ย <laughs> ไป ถอยดิ เออ มันได้เรื่องบ้าง นี่มีรถมานะ รถส่งเขาเรียกนะกำลัง มาแล้ว <laughs> ปืนไม่มีความแรงเลย โอ้ มีอีกไหม <laughs> วางไว้ครับ ระหว่างไปขอนี่มา โอ้ เอา ไม่แม่น เออ เราโฟกัส <laughs> เออ โอ้ อู้ กระสุนวิ่ง หัวไหล่ ไม่คันไหม เรียบร้อย เป็นไง achievement unlock หัวใจ อ้าว จบ เลย
The assault was over.
หมดซะ แล้ว
We were safe. For now.
<laughs>
Thank you for the rescue.
ขอบคุณนะที่ช่วย
But I fear that it was
เออ
a waste of time.
อือฮึ
Wolf, as a plan.
อ่าฮะ
V2 rockets.
แผน V2 Rocket
Tarbon.
จรวด V2 นะ
Tobin? Where's that?
Not a
เอาไม่ไหวซะละ
place.
What is it then? What's Tobin?
หมายความว่าไง
Answer me!
It's
เอา
Intel had been wrong about Schweiger.
<laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ
I wondered what else we'd got wrong. Or, more importantly, what else we just didn't know. Like Tobin. What the hell was that?
มัน หมายความว่าไงอ่ะ
And what was Wolf's plan?
โอเค ครบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้าเนาะก็สำหรับ EP นี้สั้นหน่อยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ